วันนี้มารีวิวชิวเสริมครับ ซึ่งเพื่อนๆบางคนอาจจะติดชิวเสริมก็คือแบบเอาชิวเก่าออกไปเลย แล้วก็เอาชิวใหม่มาใส่นะครับสำหรับเจ้า Zontes 368G แต่ในมุมมองผมมองแบบนี้ครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นแย้งก็ได้นะ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ แล้วแต่ความชอบแต่ละคน แต่ผมมองในเรื่องของ ความปลอดภัยเป็นสำคัญ เพราะว่าผมเคยเจออุบัติเหตุ ที่ค่อนข้างรุนแรงครับ ผมชน เรียกว่าโดนตัดหน้าครับ มอเตอร์ไซค์ Honda Click ตัดหน้า แล้วผมขี่ Versys อยู่ตอนนั้นเนี่ย โดนตัดหน้าที่ความเร็ว 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ดีที่ไม่ตาย ก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นภาพหลอน เพราะฉะนั้นเรื่อง security หรือเรื่องความปลอดภัย ก็เลยเป็นสิ่งที่ผมพิจารณาเป็นอันดับแรกเหนือความสวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกงี้ครับ ชิวเสริมที่เอามาใส่เนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นอะคริลิก งานอะคริลิกเนี่ยก็ต้องเข้าใจได้ถ้ามันแตกหักขึ้นมามันคือปากฉลามนะครับ มันคือความเสี่ยงอยู่หน้าเราอะเวลามันชนแตกหักเสียบ ไม่อยากจะคิด ยกเว้นงานพวกอะคริลิกพวกฮาร์เลย์อะไรบางตัวที่แบบผมซื้อมาสมัยก่อนถ้าจำได้พวกเมมฟิสอะไรพวกนั้น มันจะเป็นอะคริลิกอีกชนิดหนึ่งที่มีความแข็งแรงมากๆ พวกกีฬาฮอกกี้เขาใช้เป็นเหมือนเป็นอัฒจันทร์อะกระแทกกระทันกันขนาดนั้นมันยังไม่แตกอะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ต้องยอมรับว่าราคาแพงมากนะครับ เมมฟิส ตัวที่ผมเคยติดกับตัว ฮาร์เลย์ Shad Warrior นั้น 20,000 กว่าบาทครับ <laughs> นั่นแหละโม่งที่มีตัว อะคริลิกมาด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมซื้อที่เป็นแบบเสริมหน้าตาแบบนี้ ตัวนี้เป็น โพลีคาร์บอเนต คือในเซตมันมีให้เลือกนะว่าจะเอาเป็นโพลีคาร์บอเนตหรือว่าจะเอาเป็นอะคริลิก แต่ตัวนี้เป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ ซึ่ง ผมถึงบอกไงว่า ผมพิจารณาเรื่องของความปลอดภัยเป็นสำคัญโพลีคาร์บอเนตเนี่ยมันจะเหมือนชิวหน้าหมวกกันน็อกเราครับ เวลามันมีการกระแทกเกิดขึ้นมันงอมันไม่หักครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าถามถึงความใสอาจจะแพ้อะคริลิกอะคริลิกจะใสกว่านะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าถามผมผมต้องการให้มันแค่ตัดลมให้ผมเฉยๆ เพราะจริงๆตอนนี้ถ้าพูดถึงตัวชิลของ 368G เนี่ย เลื่อนสุดเนี่ยลมจะโดนประมาณหน้าผากผมถ้าผมใส่หมวกกันน็อกนะ ผมสูง 178 นะครับ โดนแค่ตรงนี้ แต่ผมอยากให้มันขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ขึ้นมาเติม ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ตรงนี้ผมบอกก่อนว่าอันนี้ผมก็ทำการเคลือบแก้วไปแล้ว เพราะว่าอะคริลิกไอตัวโพลีคาร์บอเนตพวกนี้มันก็ไม่ได้เคลือบแข็งกันรอยเหมือนพวกชิวหน้าหมวกกันน็อก ถูกไหมหมวกกันน็อกมันจะมีการเคลือบแข็งมากันรอย ถ้าเป็นพวกหมวกแพงๆที่ผมรีวิวไว้ให้ดูก่อนหน้านี้ของตัว LS2 Advanced X อะไรพวกนี้หรือว่าพวก Arai Concept X ที่ผมเคยรีวิวไปแล้ว Caberg อะไรเงี้ย หรืออะไร Shark ตัวนี้ไม่ได้เคลือบแน่นอน เพราะฉะนั้นผมก็เลยทำการเคลือบแข็งเคลือบแก้วไป 2 รอบเพื่อนๆน่าจะดูที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ราคาไม่แพงขวดหนึ่งพันเดียวนั่นเอง นะครับ แล้วก็มันแถมผ้ามาให้ด้วยนะครับ หน้าตาขวดก็ถ้าเพื่อนนึกไม่ออกก็หน้าตาแบบนี้นี่ยี่ห้อ Rock ผมใช้มานานแล้วนะกราฟิน นะครับ ถือว่า work มาก อันนี้บอกเลย ผมเคลือบสีรถมาทุกคันในบ้าน เรียกว่าเป็น10 ปีแล้วเหมือนกันนะอันนี้ผมเคลือบไปแล้ว2ชั้นหน้าหลัง ทีนี้ มันจะยึดเข้าไปกับตัวชิวหน้ารถเราได้ยังไงถูกปะเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูนะครับ มันก็จะแถมชุดนี้มาให้ มันให้ไขควงมานะแต่นี้ก็ดีนะ เก็บไว้ใต้เบาะนะ เป็นชุดไขควง เพราะในรถรู้สึกผมจะไม่เห็นไขควงนะ อันนี้ก็คือให้มาด้วยเลย ได้ทั้งดอกแฉกดอกแบน แล้วก็หกเหลี่ยมกับตัวน็อตนะครับ โดยคอนเซ็ปต์มันจะเป็นประมาณนี้ผมให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยประกอบร่างกันนะครับ เห็นรางสไลด์นี่ไหมนี่รางสไลด์ มันจะยึดรางสไลด์เข้าไปกับตัวเนี้ย และตัวนี้ก็คือจะหนีบเข้ากับตัวชิวเรา อันนี้จะหนีบได้หนีบเข้าไปเวลาหนีบก็คือเราจะขันน็อตตัวนี้ให้มันแน่นขึ้น ก็จะเป็นการหนีบไปในตัวนะครับ แล้วมันก็ให้ตัวได้ด้วยเนี่ย มันบิดไปบิดมาได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะให้ตัวตามความโค้งของชิวได้นะครับ เวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็สไลด์ได้เลย เพราะฉะนั้นเราสามารถจะเลื่อนต่ำสุด ต่ำสุดก็แทบจะเรียกว่าสูงกว่าชิวเดิมนิดเดียว แล้วเราก็ขยับชิวให้มันสูงขึ้นเพื่อตัดลมเท่าที่เราต้องการ ไม่บังทัศนวิสัยในการขับขี่ ซึ่งอันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ที่สำคัญเลยคืออะไร ตัวนี้ถ้าสังเกตดูเนี่ยมันยังปรับมุมองศาได้อีก องศาที่พูดถึงเนี่ยคืออะไร ก็คือสามารถที่จะปรับให้มุมของตัวชิวอ่ะมันตัดลมหนีขึ้นไปได้นะครับ หรือจะให้มันตรงๆก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะให้มันขนานกับตัวชิวหน้านะครับ จะได้ตรงกันกับชิวหน้าปกตินะครับ ประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปประกอบกันนะ ในเซตเขาให้อะไรอีกเขาให้ผมให้ดูเมื่อกี้ที่ผมให้ดูคือการประกอบร่างถูกป่ะ ทีเนี้ยอันเนี้ยมันจะเป็นตัวยาง 3M เอาไว้สำหรับตัวยึดชิวนะครับ ยึดชิวที่ว่าก็คือตรงนี้ ตัวหนีบเพื่อไม่ให้ชิวเป็นรอย อันนี้เป็นกาว 3M 3M เลยนะ ให้ 3M นะ ไม่ใช่กระจอกนะ บอกไว้ก่อนนะ ให้มาของดีนะ แล้วเราจะทำยังไงกับมันเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ถูกปะเราก็จะทำแบบนี้ นี่ผมทำให้เพื่อนดูแล้วกัน เราจะแปะกาวไปก่อนผมทำให้ดูเลยนะ นี่นะ ชิ้นนี้นะ เราก็จะเอาไอ้ตัวเทปกาวที่เป็นยาง เอาออกมา แล้วก็แปะเข้าไป แปะเข้าไปครับ มันจะเป็นร่องพอดีอ่ะ อันเนี้ย แปะเข้าไปแล้วเห็นไหมเห็นไหม แปะเข้าไปแล้วหนึ่งข้าง ผมก็แปะอีกข้างหนึ่ง แปะอีกข้างหนึ่งแปะเข้าไปอีกข้างหนึ่ง เรียบร้อย สองข้างแล้วนะครับ สองข้างเรียบร้อยทำอะไรต่อครับ ในเซ็ตเขาจะให้น็อตอย่างนี้ เป็นบูทมา บูทตัวนี้เราจะใส่เข้าไปตรงนี้ โดยให้ตัวน็อตที่เป็นรูเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับใส่อย่างนี้นะนี่นะ เห็นไหม เห็นไหมประมาณนี้นะ ตัวน็อตชี้ขึ้นข้างบนนะครับที่เป็นรูเป็นช่อง แล้วก็บีบไว้อย่างนี้เราจับไว้อย่างนี้บีบไว้ก่อน มันจะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บเราจะเอาชุดนี้นี่ชุดนี้ กับน็อต ที่เขาให้มา น็อตหกเหลี่ยม หน้าตาอย่างนี้ ตามทันนะ เราจะใส่เข้าไปแบบนี้อย่างนี้นะ ใส่เข้าไป จับไว้นะจับไว้แล้วเราก็เอาน็อตเนี่ย ขันมัน ขันด้วยมือก่อนก็ได้ จะได้ ใส่ง่ายแล้วก็เอาหกเหลี่ยม ขันเข้าไป ยังไม่ต้องแน่นมากก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราต้องยึดที่รถ ก็จะเป็นประมาณนี้งั้นพอเราไปที่รถตรงชิวเราก็จะแหกมันนิดนึงแล้วก็เสียบเข้าไป แต่ทีเนี้ยก่อนที่จะเสียบเข้าไปหมายความว่าเราจะต้องเอาตัวนี้ยึดเข้ากับตัวชิวก่อนนะครับโดย เซตที่เขาให้มาจะ มีน็อตเกลียวปล่อยมาอันหนึ่ง จริงๆมี2อันแหละใส่2ข้างนะครับแล้วก็ชุดนี้ นี่เพื่อนๆเห็นนี่ เห็นไหม นะครับ ผมก็จะเอา เดี๋ยวผมเอาให้เพื่อนดูก่อน พอดีลืมให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับเพราะว่ามันมี สองฝั่ง ฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบนี้มีรูอีกฝั่งไม่มีรูเห็นไหม อย่างลุงมีรูอีกฝั่งไม่มีรู เราจะใช้ประกบกันนะครับแบบนี้นะ นี่นะฝั่งหนึ่งมีรูเพราะเราจะร้อยน็อตและอีกฝั่งไม่มีรูก็คือเหมือนเป็นบูทมันเพื่อรับ แล้วอีกอย่างก็คือตรงนี้มันจะมีสลักล็อกด้วย มันจะพอดีกันเลย อย่างนี้ นะครับทีนี้เวลาเราจะไขเข้ากับชิวอ่ะเราก็จะเอามาประกบ ตามทันไหม ไขเข้ากับชิวจะมาประกบซึ่งผมจะหันน็อตไว้ข้างนอกเวลาเราจะทำนู่นทำนี่ซ่อมเสริมมันจะได้ขันได้ง่ายๆนะครับ เนี่ยมันก็จะประกบเข้ากับตัวรางเรายึดเข้ากับรางแบบนี้ มันจะพอดีกันเลยเนี่ยเห็นไหม มันจะอยู่เลย เห็นไหมแล้วเราก็เอาตัวเนี้ย เนี่ย ใส่เข้าไปแต่จริงๆแล้วมันจะต้องใส่ก่อนนะ ผมถอดก่อนแล้วกันเนี่ยผมก็จะเอานี้ใส่เข้าไปอย่างนี้ มันจะเป็นสลัก นะใส่อย่างนี้ก็ง่ายดีแล้วก็อันนี้ประกบเข้าไปครับกับตัวราง เห็นไหม กับตัวราง ยึดเข้าไป ให้มันเข้าร่องเนี่ยเรียบร้อยเข้าละเห็นไหมตัวบากที่เป็นร่องก็จะเข้าหมดแล้วทั้งสองฝั่งเลย ลองขยับดูก็ได้ว่าได้ไหม นะเป็นสลักเรียบร้อย แล้วเราก็เอาน็อตที่เขาให้มา น็อตที่เขาให้มาเกลียวปล่อย ขันเข้าไปเพื่อที่จะยึด แค่นี้เสร็จแล้ว นะครับถามว่าต้องยึดแน่นไหมก็ แค่ตึงมือพอครับพวกนี้มันพลาสติกอ่อนเขาถึงให้ไขควงธรรมดากระจอกงอกง่อยมาก <laughs> เนี่ยแล้วเวลาเราจะเลื่อนขึ้นลงใช่ไหมอย่างเงี้ยเราบิดอย่างนี้ได้นะ แล้วแต่เราแล้วก็เราสามารถสไลด์ได้สไลด์ขึ้นลงได้ ถามมันอยู่ไหมบอกเลยว่าอยู่เพราะผมเคยใช้กับฮาร์เลย์มาแล้วมันอยู่ครับมันอยู่ อีกข้างหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันครับประมาณนั้นเลยไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะ มาเรียบร้อยครับประกอบร่างแล้วก็จัดการแหกไอ้ตัวเนี้ย ใส่เข้าไป จัดตำแหน่งนิดนึงถ้าเผื่อว่ามันแหกได้ไม่เยอะก็หมุนคลายมันหน่อย นะครับ อย่าไปฝืน อย่าไปลอย นะ แค่นี้ แล้วเราก็จัดตำแหน่งให้มันอยู่ตรงกลางครับจะได้สวยๆนี่ ดูซิ มันจะต้องลงไปให้สุดนะเพราะตรงนี้มันมีแง่งอยู่ นะครับแล้วเราก็มาจัดระเบียบให้มันตรงผมก็โรคจิตด้วยเนาะ ว่ามันต้องตรงเป๊ะ <laughs> ชิวมันจะสูงขึ้นมาจากเดิมต่อให้เลื่อนลงสุดนะเท่าที่ผมเห็นนะขึ้นมาประมาณ2นิ้ว เผลอๆผมว่าเนี้ยไม่ต้องเอาสุดด้วยซ้ำก็จะพอดีผมแล้วด้วยซ้ำเนี่ยแล้วผมก็ขันให้มันแน่นขึ้นเพื่อที่จะหนีบ มันก็จะหนีบพอดีเลย เนี่ย ขันเข้าไป แค่ พอตึงมือนิดหน่อยพอนะครับไม่ต้องเยอะมากเรียบร้อยแล้วเราก็ยังสามารถจะปรับมุมได้อย่างที่ผมบอกนี่ไง เห็นไหมแต่ผมว่าผมไม่หรอกผมจะทำให้มัน ขนานกัน นะครับเนี่ยให้มันขนานกันแบบนี้นี่ขนานกับของเดิมที่เป็นชิวเดิมนะครับ มันก็จะลงตัวละ ทีนี้ถ้าเราอยากจะปรับขึ้นลงก็ทำได้นะก็จับสองมือเนี่ยดันขึ้นไป นี้สไลด์ขึ้นไป นี่ มันจะขึ้นไปได้ อีก ที่ผมเห็นนะโอ้โห 3-4 นิ้วอะ ขึ้นไปอีกพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคนสูง180กว่ายังไงมันก็ตัดนะ ส่วนถามว่า มุมองศาเป็นไงอะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยชิวเนี่ยบอกเลยนะถ้าสูงขนาดนี้บังผม ชิวกวนสายตาผมเลยถ้าสูงขนาดนี้นะผมต้องเอาลง ในเวลาเอาลงก็ดันตรงนี้ได้เลยนะกดลงไป อย่างเงี้ยถือว่าบังไหม จริงๆก็บังนิดนึงนะอันเนี้ยแต่ว่า ถือว่าใช้ได้ครับขี่ได้ไม่ได้มีอะไรจริงๆของเดิมอะถามว่าอยู่ในทัศนวิสัยที่โอเคไหมถ้าว่ากันตามจริงอะเขาจะวัดกันที่ประมาณ คางหรือว่าปาก แล้วลากเป็นเส้นจะพอดีกับตัวชิล ชิลจะตัดลมให้มันเหินขึ้นไป นะครับแต่อันนี้รู้สึกอาจจะเตี้ยไปนิดนึงนะอาจจะต้องขยับขึ้นมานิ้วนึงแต่อันนี้มันขึ้นมาประมาณ2นิ้วไง มันก็เลยอาจจะมีขวางผมบ้างนิดหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าแบบว่า มันเกะกะก็เอาลงอะ ก็เลื่อนชิวลงเพราะยังไงเราปรับตรงนี้ได้อยู่แล้วถูกปะ เนี่ยเป็น adjust เพิ่ม ใช่ไหมอย่างเงี้ย แล้วเราก็ค่อยมาเลื่อนอันนี้ก็ได้ ให้มันพอดีเป็นการปรับ adjust ที่ละเอียดขึ้นเห็นไหมที่สำคัญคือตอนที่เราเอาชิวลงไปอ่ะตัวชิวมันจะไม่แหงนขึ้นไปขนาดนี้เพราะของเดิมเวลาเราขึ้นอ่ะชิวมันจะตั้งขึ้น มันจะต้านลมขึ้นงั้นบางคนก็เลยบอกซื้อชิวยาวแล้วก็ปรับลงต่ำสุดเพื่อมันเอียง นะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าถามผมนะผมว่า โอเคแล้วนะอาจจะเอาลงไปอีกหน่อยด้วยซ้ำไปนี่ เนี่ย แค่นี้ผมว่าก็โอเคละได้เลย ได้เลยเนี่ย ถ้าเอาขึ้นก็ยกชิวเดิมขึ้น เห็นไหมว่ามันต้านลมเนี่ยเอาลงเอาขึ้น นะ ปึ๊บนี่ ถ้าถามผมผมว่าเอาลงหน่อยนึงก็ได้ นี่ ลงระดับหนึ่งอะ ประมาณนี้ผมว่าเหมาะแล้วเนี่ยอยู่แนวประมาณจมูกผมอันนี้ถ้าลากเป็นเส้นนะตอนขี่ ผมว่าอันนี้ลมน่าจะตีเหนือหัวผมไปละ นี่ต่ำสุดนะอันนี้ต่ำสุด โอเคเลยครับนี่เป็นไงเพื่อนคนไหนสนใจว่าผมซื้อจากไหนนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ตะกร้า YouTube บอกเลยว่าไม่แพงนะครับ200กว่าบาทเท่านั้นเองใช้เวลาส่งจากจีนมาประมาณอาทิตย์เดียวเท่านั้นเองนะจริงๆอันนี้ผมเคยซื้อมาติดกับฮาร์เลย์แล้วด้วยครั้งหนึ่งด้วยนะตอนที่ไปทีลอซูนะครับเพราะว่าไอ้ตัว โม่เมมฟิสชิลมัน11นิ้วอ่ะมันยังเตี้ยไปสำหรับผมนิดนึงผมก็เลยซื้อตัวนี้มาเสริมมันสูงขึ้นตลอดทริปที่ขี่เป็นพันโลอ่ะก็คือแบบลมตัดเลยหัวผมหมดเลยถือว่าใช้ได้ครับแข็งแรงทนทานดีเฉยขนาดฮาร์เลย์มันเขย่าขนาดนั้นอ่ะมันยังได้เลย นะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับเหมือนเดิมนะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการเด็ดคลิป วันนี้ไปละสวัสดีครับ